รีวิวบรรยากาศการเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยในอเมริกานะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในห้องเรียนค่ะแล้วนี้จะเป็น teacher ที่สอนฟางอยู่ค่ะ ฟางมาลงเรียนคอร์สภาษาอังกฤษสั้นๆ สี่ เดือนค่ะ ในมหาวิทยาลัย The Ohio State University ค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงพักกลางวันนะคะ ฟางก็มาต่อแถวซื้อ Chicken Sandwich กันค่ะ เป็นอาหารกลางวันของเด็กอเมริกานะคะ ก็กินง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ส่วนใครที่ขี้เกียจออกมาซื้อนะคะ ก็มีrobot ส่งไปให้ถึงห้องค่ะ หลังเลิกเรียนเราก็จะมาออกกำลังกายกันค่ะ ฟางจะพามาเข้ายิมของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งที่นี่กว้างขวางและมีfacility ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะเดินไปที่ห้องสมุดกันนะคะ ห้องสมุดที่นี่กว้างขวางและยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ มีหนังสือให้เลือกเยอะแยะมากมาย ฟางชอบมานั่งทำการบ้านตอนเย็นๆที่นี่ค่ะ หากใครต้องการความส่วนตัวและความเงียบสามารถจองห้องได้ค่ะ พอเลิกเรียน